สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผมอีกแล้วนะครับทีอีไซน์ไววัชรภูมินะครับ วันนี้เราก็จะมาดูว่าเพื่อนของเราเนี่ยฝึกงานหรือว่าทำงานในช่วงปิดเทอมนะครับ ว่าเขาทำอะไรกันบ้างนะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่สวทชนะครับ หรือว่าในมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตนั่นเองก็จะมีบริษัทเอกชนต่างๆนะครับ ที่อยู่ ในที่นี่นะครับ ผมเราก็จะไปแอบดูเพื่อนสนิทของผมกันว่าเขาเนี่ยทำอะไรบ้างครับไปไปดูเลย อ่าทำอะไรอยู่ครับ
ทำงานครับ
<laughs> หันหน้ามาหน่อย <laughs> ทำอะไรครับบ้างครับวันหนึ่งเนี่ย
วางทุกวันแหละครับเรียนไปทำงานไปครับผมหาประสบการณ์ความรู้ไม่ได้มีได้แค่ในโรงเรียนครับ
แนะนำหน่อยครับ อืม ทำงานแล้วเปิดเพลงได้ด้วยใช่ไหมครับ
ชิวๆครับอย่าเครียด
อืม <laughs> อ่า ตอนนี้เรามาดูภาพรวมนะครับ ว่าปิดเทอมเพื่อนผมทำอะไรบ้างนะครับ วันวันหนึ่ง ครับ เป็นคนขยันขันแข็งนะครับ
ผมครับ
<laughs> ไม่ได้ชมบอกเฉยๆ <laughs> อันนี้ก็คือภาพรวมครับ ของห้องนะ อุปกรณ์เพียบเลยอ่ะ ไม่เคยจัดเลยเนาะ
อืมลก
<laughs> และเราก็อยู่กันในช่วง ถามมาต่อไปครับกับเอฟวรันทรการอินนะฮะ เป็นไงครับ
สวัสดีครับ
<laughs> ได้อะไรจากประสบการณ์การทำงานบ้างครับ
ก็ได้รู้ว่าการทำงานจริงมันเป็นยังไงนะครับซึ่งมันคนละเรื่องกับตำราเรียน
อืม
ซึ่งมันก็หาไม่ได้เนาะ
อืม ครับ
เราก็ต้องออกมาหาประสบการณ์ข้างนอกแบบนี้ ได้ใช้งานจริงได้จับจริงได้เห็นจริง
ครับ
ผิดพลาดจริงและแก้ไขเป็นครับ
อืม เริ่มทำงาน เกี่ยวกับเอ่อวิศวกรรมนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ
อ๋อตั้งแต่ปีสามเทอมหนึ่งได้เลยครับหรือประมาณปีกว่าๆแล้วก็
อืม
น่าครับใช่ ประมาณปีกว่าแล้วครับ
อืม มีใครแนะนำให้เรามาหรือว่าเราค้นคว้ามาเองครับ
อ๋อเพื่อนแนะนำมาครับ
เพื่อนชื่อ
เจ้าปาล์มครับเจ้าปาล์ม
โอเคครับเดี๋ยวอินเสิร์ตรูปไปให้นะครับตุ้ยนุ้ยอยู่ขาวๆอวบๆ
ได้ครับ ตุยนุ้ยตุยนุ้ยเป็นคนชวนผมมา
เป็นเจ้าของแบรนด์
ตอนนี้ก็กำลังดึงข้อมูลจากพี
อ่ะ อืม
แอล ซี มานะครับ
ครับ
ซึ่งมีเรียนกันอยู่แล้วเนาะ แต่ว่าอันนี้ก็จะ advance หน่อยก็คือตอนที่เราเรียนเราก็สามารถสั่งปิดสั่งเปิดมันได้
ใช่สำหรับนัก อืม
แต่ว่ามันจะ advance ตรงที่ว่าเราจะดึงค่ามันออกมายังไงนี่แหละครับ
อืม
อันนี้ก็คือความยากของมันที่ยังไม่มีสอนเนาะ ซึ่งในมหาลัยก็แค่สอนแค่เปิดปิดเปิดอะไรพวกนี้
ถ้าในทีเอสอี ที่อาจารย์นบสอนในแลบใช่ไหม ที่ให้เขียน
พวก พี แอล ซี Ladder อะไรพวกนี้ครับใช่
อืม ใช่ แล้วก็จะไม่ได้เรียนกับอาจารย์ไพบูลย์ช่วงปีสาม
โควิดด้วยครับ
อืม
พวกดีครับ
พี แอล ซี อืมอันนี้ได้ลงมือทำจริงครับ
ครับ
รู้สึกว่าแตกต่างไงบ้างครับ
ก็ยากอยู่นะครับ ต้องหาความรู้เอง
อืม
ต้องค้นหาข้อมูลด้วยตัวเอง
อืม
มันเป็นการแก้ไขปัญหาชีวิตอยู่แล้วครับ
เยี่ยมครับ
ครับผม
แล้วถ้ามีน้องๆสนใจที่จะทำงานเกี่ยวกับลักษณะเนี้ยครับ สามารถติดต่อ contact ได้ที่ไหนครับ
เออเดี๋ยวก็ขึ้นลิงก์ด้านล่างเลยครับอันนี้เป็น
อ๋อ
ไอ ดี ไลน์ นะครับผมติดต่อพี่มาได้เดี๋ยวพี่จะคุยกับพี่เขาให้ว่าให้ไปทำงานยังไงแล้วก็จะให้พี่เนี่ยเป็นคน
อืมถ้าเป็นน้องผู้หญิง <laughs> อ๋อ
train ให้ พี่ train ได้ครับผม
ถ้าเป็นน้องผู้หญิงก็ติดต่อโดยตรงเลยเนาะกับพีเอฟแต่
เบอร์ได้เลยครับ นี่เบอร์
<laughs> แต่ถ้าเป็นน้องผู้ชาย
ไลน์ครับ ไม่ให้เบอร์
<laughs> อ๋อ ถ้าเป็นน้องผู้ชายก็ติดต่อผ่านพี่เขาแต่ถ้าเป็นผู้หญิงก็ติดต่อ
เดินผ่านเอาครับไม่ให้ contact ด้วย
เออติดต่อเอฟโดยตรงนะ โอเคตามนั้น
ชั่วมากเลย
สวัสดีครับ
ครับ
ตอนนี้เราอยู่ขั้นตอนอะไรเนี่ยครับ เห็นกำลังหมกมุ่น
ก็ขั้นตอนการดึงข้อมูลออกมานี่แหละครับ
อันนี้เป็น อืม เป็นเครื่องอะไรครับ อันเนี้ย
พี แอล ซี ครับผม
ของบริษัทอะไรครับ
ในคณะไอ เพนก็มีเหมือนกันครับ
อืมของบริษัทอะไรครับ
อันนี้เป็นอุปกรณ์ control ของนิสสันครับแต่ไม่สามารถเปิดเผยได้ไว้ทำอะไรนะครับ
อืม อืม
คือทางนู้นเขาต้องการที่จะดึงค่าออกจาก พี แอล ซี เนี่ยว่าอะไรมันเปิดอะไรมันปิดอยู่บ้างครับ
อืม
เขาต้องการรู้ เขาต้องการให้เราดึงค่าออกมาเนี่ย เข้ามาในคอมพิวเตอร์ แล้วแสดงข้อมูลว่าเอออะไรมันติดอยู่อะไรมันไม่ติดอยู่ ซึ่งฝั่งนี้เป็นฝั่งของ output มันจะคล้ายๆกับที่มหาลัยมีเลยครับ
อืม
ซึ่งอยู่ในห้องแลบส่วนฝั่งนี้คือ input ครับ ลักษณะคล้ายๆกันเลย
มีอะไรจะฝากถึงคนที่กำลังรับชมอยู่ไหมครับ
เรียนให้เยอะ เล่นให้เยอะ ความรู้ไม่ได้มีแค่ในห้องเรียนนะครับ เรียนก็สำคัญเหมือนกัน สู้ๆครับ